สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคมนะครับ ในชุกวันหยุดสุดสัปดาห์ เราก็จะมีภาพรวมการเคลื่อนไหวของสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากกันรวมถึงการคาดการณ์ของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์หน้ามาฝากกันเช่นกันนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ ราคาได้กลับขึ้นมาทดสอบแถว สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์อีกรอบ แต่ยังยืนไม่ได้นะครับ แต่แนวโน้ม ยังคง การปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแรงเลยนะครับ ผมพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงนะครับ มาดูมุมมองของทางคุณภัทรินและก็เล่งหงกันว่า ราคาทองคำมีโอกาสที่จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ หรือว่าจะต้องมีการย่อตัวลงมาก่อนหรือเปล่านะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีการขึ้นมาอย่างแรงเลยนะครับ มีการย่อตัวเบาๆแค่วันพฤหัสเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนี้เองทองคำจะไปต่อเลยไหมหรือจะย่อตัวลงมา เดี๋ยวพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สองศูนย์เจ็ดศูนย์ มาเร็วกว่าที่คาดนะครับ
ใช
เมื่อคืน่นี้มาถึงเรียบร้อยแล้ว จะทะลุไหมครับ
เอ่อ ส่วนตัวมองว่าทะลุนะคะ ภายในสิ้นปีนี้หรือเผลอ
อืม
ๆ อาจจะอาทิตย์หน้า อาทิตย์ถัดไปเลยด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่า เอ่อ จริง ๆ มองเป้าแรกคือ สองศูนย์หกศูนย์ ถ้าทะลุได้เราก็มองว่ายังไงมันต้องมา
อืม
test High เดิม คือบริเวณ สองศูนย์แปดศูนย์ แน่นอน
ครับ
ค่ะ ซึ่งมันก็ไปมาถึงแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งเรา เราก็มองว่ามันย่อลงมานิดหนึ่ง แต่ว่าอาทิตย์หน้าน่าจะมีความเป็นไปได้มาก ๆ เลยที่จะไป test อีกรอบหนึ่งอะ ถ้าผ่านเราก็มองไปที่ สองพันหนึ่งร้อย เลยค่ะ
อือฮึ ปัจจัยอะไรที่ดันได้ล่ะครับคุณภัทริน
จริง ๆ แล้วตอนเนี้ยต้องบอกว่าทุกธนาคารและทุกนักลงทุนเริ่ม มามองแล้วว่าจะ cut rate เมื่อไหร่
อื
เขา เขาเหมือนกับว่าเขา
ม
เขาไม่ค่อยพูดกันแล้วว่าจะขึ้นอีกไม่ขึ้นอีก คือเมื่อ เอ่อ เมื่อคืนนะคะที่ท่าน อ่า
เจอโรม พาวเวล
พูดนะคะ ค่ะ เขาก็ยังพูดเชิงรับเชิงสู้นิดหนึ่งอะค่ะ เขาก็บอกว่ามันก็ยังเร็วไปนะคะที่จะบอกว่า อ่า จะผ่อนคลายนโยบายลงหรือยัง ยังไงก็ยังต้องแบบเข้มงวดรักษานโยบายที่เข้มงวดอยู่นะคะ
อืม
แต่ว่า ทุกอย่างทุกตัวเลขเนี่ยก็ออกมาในทางที่ดี
อือฮึ
เหมือนกับว่ามันกำลังไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการ อย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นก็คือ
อืมอือฮึ
ฟังดูเหมือน อ่า ผ่อนคลายมากขึ้น แต่ว่าเขาก็ยังเชิงรับเชิงสู้ว่า อ่า ยังไม่บอกหรอกว่า จะ จะขึ้นอีกไหม จะหยุดไหม หรือว่าจะ cut rate เมื่อไหร่ แต่ว่าทุกธนาคารน่ะค่ะ ก็มีหลายธนาคารเลยนะคะที่คือแต่ละที่เขาก็จะคาดเดาต่าง ๆ กันไป เร็วที่สุดมี
อืม
มีแห่งหนึ่งก็คาดว่าอาจจะ Second Quarter ซึ่งก็คือราว
ครับ
ๆ เดือนเมษาพฤษภา อะไรแบบนี้
อือฮึ
บางที่ก็บอกว่าน่าจะเริ่มกลางปี ก็คือประมาณมิถุนา อีกที่หนึ่งก็บอกว่าน่าจะเป็น Quarter สุดท้าย อ่า มันก็แล้ว
อืม
แล้วแต่มุมมองของแต่ละที่อะค่ะซึ่ง
แต่ แต่นักลงทุนส่วนบุคคลนี่บางคนมองไตรมาสแรกเลยนะครับ
ระหว่าง ค่ะ <chuckles>
<chuckles> มองบางคนมองไตรมาสแรก แต่ก็ไม่รู้นะครับว่า ว่า
ค่ะ
ว่ามันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าที่จะลดดอกเบี้ยในไตรมาสแรกเลย
ใช่ค่ะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ต้องดู ส เอ่อ เศรษฐกิจประกอบ ตัวเลขเศรษฐกิจต่าง ๆ มาประกอบด้วยอะค่ะว่า อ่า ถ้า อ่า ทุกอย่างเริ่มดูเข้าที่เข้าทาง เป็นไปตามเป้าหมายของเขาใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ อ่า
อืม
ตัวเงินเฟ้อใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ มากเร็วเท่าไร ก็คืออาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะลดดอกเบี้ยเร็วมากขึ้นเท่านั้น
อือฮึ ในส่วนตัวมองเร็วเกินไปไหมครับที่มันขึ้นมาถึงขนาดนี้ได้
ค่ะ จริง ๆ จริง ๆ มองไว้ว่าปีเนี้ยน่าจะมาเท น่า ภายในสิ้นปีเนี้ยน่าจะได้เห็น All time high ใหม่นะคะตัวเลข
อืม อือฮึ
ตัวมองแบบนั้น คือซึ่งถ้า ถ้าไปย้อนฟังดูคือเราจะสนับสนุนฝั่งซื้อมาโดยตลอดอะนะคะ ค่ะเพราะงั้นคือ
อืม
เอ่อ เรามองว่าเผลอ ๆ แบบ ถ้าตัวเลข Non-Farm อาทิตย์ถัดไปที่จะถึงอะค่ะ
ครับ
ถ้าออกมาสนับสนุนทองมีสิทธิ์ที่จะไปเทส
ไปเลย
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ มีสิทธิ์ที่จะเป็น เอ่อ High ใหม่ มีตัวเลข High ใหม่ให้เราเห็นกันได้เลย
อือฮึ คือถ้าเกิดเรามองภาพโฟกัสในเดือนนี้ก็ ก็เหลือแค่พวก อ่า Non-Farm ซี พี ไอ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ประชุมเฟดกลางเดือนซึ่งน่า
ใช่
ซึ่งน่าจะเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่จะ
เราก็
ก่อนที่สถาบันจะหยุด
ใช่
จะหยุดทำการเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็ไม่น่าจะมีการขึ้นแล้ว มัน มันไม่
อืม
ไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าจะมาขึ้นในเดือนนี้อีกแน่ ๆเงี้ยค่ะ
อือฮึ ๆ ผม ผมไม่รู้นะผม bias ไว้เปล่านะ มัน ที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ภาพ ไม่ใช่ภาพลวงตาเนาะ
ไม่ ไม่ใช่นะคะเพราะว่า
ไม่นะ
เอ่อ คืออย่างที่เราคุยกันมาตลอดอะค่ะว่า
ครับ
ปีหน้าเนี่ยน่าจะมี Recession จะเร็วจะช้าน่าจะเกิดขึ้น
อืม
แต่ว่ามันยัง
อืม
มันยังไม่ปรากฏออกมาให้เห็นเท่านั้นเองค่ะ
อืม
เพราะงั้น
อือฮึ
คือนโยบายของเฟดที่ขึ้นดอกเบี้ยมาสูงขนาดเนี้ย เอ่อ ก็อย่างที่เราเคยคุยกันแล้วว่ามันทำให้ เอ่อ บางบริษัทเนี่ยดำเนิน ดำเนินการไปได้ ไปได้อย่างยากเย็นอะนะคะเพราะว่า
ยากเย็นอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาต้องใช้เงินกู้
อือฮึ
แล้วด้วยต้นทุนดอกเบี้ยที่สูงขึ้นขนาดเนี้ยเป็นเท่า ๆ ตัว อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า มันก็ทำให้ เอ่อ เขาไม่มีกำไรอะค่ะมันต้องเอาไปเสียค่าดอกเบี้ยหมด
ครับ อืม
ค่ะ
ตอนนี้มาถึง สองศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้ว
ค่ะ
เอ่อ จะ follow ตามหรือว่ารอย่อซื้อครับ
มอง มองว่าตอน ตรงเนี้ยค่อน ข้าง สูงมาก ๆ ก็คือถ้าเป็นราคาทองไทยเนี่ยก็มา
อืมสูงมาก
สามหมื่นสี่ อีกแล้ว สามหมื่นสี่หนึ่ง
ๆอืมสามหมื่นหนึ่งร้อย สามหมื่นสี่หนึ่งร้อย
ค่ะซึ่งจริง ๆ ถ้าไปย้อนไปดู สิบ วันที่แล้วยัง สามหมื่นสาม อยู่เลย
<chuckles> ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคือทอง
นี่นี่ดีด้วยนะครับว่าเงินบาทมาแข็ง มา มาช่วยไว้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
ไม่งั้นผมว่าน่าจะ น่าจะ Record High ไปอีกแล้ว
ไปอีก ใช่ค่ะ ใช่ มีเงินบาทมาแข็ง แข็งกลับขึ้นมาช่วย คือเพราะงั้นเรามองว่าอาจจะรอย่อนิดหนึ่งดีกว่าค่ะ
อืม
เผื่อเราจะเห็น สามหมื่นสามพันห้าร้อย อย่างเงี้ย ก็ยังดีค่ะ
อือฮึ
ค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็
Spot ล่ะครับ Spot รอแถวไหน?
Spot นะคะ เนื่องจากมันผ่านจุดที่เป็นบริเวณ สองศูนย์ห้าศูนย์ ถึง สองศูนย์หกศูนย์ ขึ้นมาได้ ก็มองว่าย่อ
อืม
ย่อรับแรกก็คือบริเวณนั้น รับถัดไปคือ สองศูนย์สองศูนย์ ถึง สองศูนย์สามศูนย์
อือฮึ อืม
ถ้าเกิดหลุดตรงนั้นลงไปก็ไปรอ พันเก้าร้อยแปดสิบ เลยค่ะ
อือฮึ <tsk> ผมผม
ค่ะ
ผมพูดคุยกับหลายที่อะเนาะว่า เอ๊ะ รอบนี้ไม่มีพักตัวนะ มี มี มีแค่พฤหัสมั้งที่พักลงมาแค่ อ่า ลดลดลงมานิดเดียว
นิดเดียวสองศูนย์สามสาม
ใช่ ๆ แต่ว่าพักรอบ พักรอบใหญ่ ๆ ยังไม่มีเลยเนาะ รอบนี้น่า น่ากลัวไหมครับ น่าจะมีไหม?
มองว่ายังนะคะ มองว่ายังยกเว้นว่ามีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่อง
ยังนะโอเค
อ่า เฟดหรืออะไรออกมา ค่ะ
อืม
ค่ะ มองว่ายังไงน่าจะได้เห็นตัวเลข All time high แน่
อือ ฮึ
ๆ ที่สูงกว่าเดิม คือสูงกว่า สองศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ
ก็คือเลขหงเป้าที่ สองพันหนึ่ง เนาะ อันดับแรก
ใช่ค่ะ อันดับแรก ใช่ค่ะ ถ้าทะลุไปได้ก็ สองหนึ่งสามศูนย์ สองหนึ่งแปดศูนย์ เลยค่ะ
อืม เพราะข้างบนไม่มีแนวต้านเลยเนาะโล่งโล่งตลอดเลย
ไม่มีเลยค่ะใช่ <chuckles> ไม่เคยเกิดขึ้น ใช่
ใช่ ผมเอา ผมเอา Fibo ลองจับดูก็ได้ประมาณนี้แหละครับ สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง ไม่เกิน สองพันหนึ่งสิบ เนาะ ใน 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 ในต้านแรกนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ต้านแรกสั้น ๆ ค่ะ
ทองไทยอะครับ
ซึ่งก็ใกล้มากแล้ว ทองไทย <chuckles>
ทองไทยถ้าสามสาม
ทองไทยก็
สามสามห้าร้อย เป้าข้างบนเท่าไรอะครับ
สามห้าร้อย ข้างบนก็ อ่า ตอนนี้มัน สามสี่หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เราก็มองที่ใกล้
ใช่ครับ
ๆ ก็ สามสี่สามร้อย ก่อนน่ะค่ะ
ก็คือ Record High เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
อือฮึ
สูงมาก ๆ เลย <chuckles>
ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ลงมาไม่ถึง สามสามห้าร้อย สัก สามสามแปดร้อย ยัง ยังพอไหวไหมครับ ยังเข้าได้ไหมครับ?
ก็เข้าได้นิด นิดหนึ่งแล้วกันค่ะ นิดหนึ่งแล้วกัน
เพราะมันสูงเนาะ
ใช่ สูง ถือว่าสูงมากค่ะแต่เราก็มองอย่างที่บอกอะค่ะ
อือฮึ
ถ้าปีหน้ามีประเทศยักษ์ใหญ่เกิด Recession หรืออะไรขึ้นจริงอะค่ะ อาจจะย้อนกลับมามองว่าตรงนี้ไม่สูงก็ได้นะคะ
อืม <laughs> ครับ
<chuckles>
แสดงว่าแนวโน้มไม่ดีใช่ไหม?
ค่ะ ส่วนตัวมองแบบนั้นน่ะค่ะ ส่วนตัวมองแบบนั้นมาตลอดค่ะ
อือฮึๆ
ค่ะ
เงินบาทนิดหนึ่ง มองยังไงจะแข็งต่อไหมครับ
อืม
โอ้โฮ เหวี่ยงแรงมากเลยนะครับปีนี้
เหวี่ยงแรงมาก ใช่ค่ะ เหวี่ยงเป็นบาท ๆ ภายในช่วงเวลาสั้น
อืม
ๆ ค่ะ ตอนนี้มัน เอ่อ หลุด สามห้า ลงมาอีกแล้ว
ครับ
ก็ เอ่อ รับแรกประมาณบริเวณ สามสิบสี่จุดหก นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ารับอยู่ก็จะเหวี่ยงอยู่บริเวณ สามสี่จุดหก ถึง สามสิบห้าจุดสาม ประมาณนี้ค่ะ
อืม อือฮึ
Range ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮ ถ้าเกิดว่าเงินบาทอ่อนช่วยนี่ โอ้โฮ ทองไทยนี่น่าจะไปไกลเลยทีเดียว
ไปเลยค่ะใช่ค่ะ
อืม แต่ แต่หลาย ๆ คนก็ Take Profit ไปตรงประมาณสัก สามหมื่นสี่พัน ไปแล้วนะครับ ถูกไหมครับ?
ใช่ค่ะ เพราะตรงนี้มันมาชน เอ่อ สองสามรอบแล้ว
แนวต้านเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
สองสาม รอบแล้ว
แต่รอบนี้มีโอกาสทะลุใช่ไหมครับ
เพราะงั้นตรงนี้
รอบนี้?
คือเนื่องด้วย Spot Gold อะนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญ แล้วมันมา มันกำลังจะ ทะลุ High เดิม หรือกำลังจะไป
อืม
แต่ถ้าไม่ผ่านจะกลายเป็น Triple Top อันนี้ก็อาจจะรอย่อให้เขาลงมาพักตัวอย่างบริเวณแนวรับที่บอก
อือฮึ
ก็คือบริเวณ สองศูนย์ห้าศูนย์ ถึง สองศูนย์หกศูนย์
อืม
หรือถ้าหลุดตรงนี้ลงไปก็ สองศูนย์สองศูนย์ ถึง สองศูนย์สามศูนย์ บริเวณนั้นค่ะ
จะเป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายของปีหรือเปล่าไม่รู้นะ
<chuckles>
ใครใครขึ้นไม่ทันรอบนี้ไม่ทราบว่าจะมีโอกาสได้ขึ้นอีกหรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับไอ้ยตัวเลขตัวเลขตัวเลข
ค่ะ
ซี พี ไอ ไอ้ยตัวเลขเงินฟาร์มนี่เขาคาดการณ์ยังไงอะครับคุณมัจจริน มีออกมายังครับ
อืม อ่า เห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ก็จะเป็นวันศุกร์ที่แปด
ครับ
ค่ะ ช่วง สองทุ่มครึ่ง นะคะ ก็คือคาดการณ์ว่า เอ่อ จะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเค ก่อนหน้านี้
ลดลง
ก่อนหน้านี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเค ก็คาดการณ์เพิ่มขึ้น
อ๋อก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย
ใช่ ซึ่งถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยก็แปลว่า อ่า เงินเฟ้อ
อืม
คือถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะดีกับ ดีกับเงินเฟ้ออะค่ะ
อืมอืมเข้าใจครับเข้าใจครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลายๆครั้งตัวเลขไม่ค่อยตอบสนองเลยนะครับ จี ดีพี
<chuckles>
จี ดี พี ออกมาดีก็ไม่กดราคาทองขึ้นเลย ไม่ไม่กดราคาทองลงมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้มัน
คือทุกคนทุกคนมองว่าเฟด
มัน
จะต้องลดดอกเบี้ยแล้วแน่นอน
นักลงทุนเริ่มมองเล็งกันว่าจะเดือนไหนแล้วอะค่ะ
อืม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 
มองเรื่องนี้กันแล้ว ใช่ค่ะ
อืม โอเคได้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องมาดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์เลยครับว่าจะยังไงเลือกที่จะลงมาก่อนหรือว่าจะไปต่อเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพักตัวลงมาก่อนก็จะเป็นจุดที่สวยทีเดียวเพราะว่าราคายังไม่ได้มีการพักตัวลงมาแรงๆสักรอบเลยนะครับถ้าลงมาแถวสัก สองพันห้าสิบ เชื่อว่าการเด้งไปไกลถึง สองพันหนึ่ง ตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยสัปดาห์หน้ามีตัวเลขนันฟาร์มนะครับแต่เชื่อว่าก็คงไม่ได้จะส่งผลอะไรมากมายแล้วเพราะนักลงทุนก็คาดการณ์หมดแล้วว่าเฟดคงไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ไปโฟกัสกันหลังการประชุมนะครับว่าเจอโรมพาวเวลจะเอายังไงต่อในทิศทางนโยบายของเฟดในสัปดาห์หน้าแต่ได้เกิดด้วยยังคงยืนกรานตามการให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์นะครับการกล่าวปาฐกถาเมื่อวันศุกร์ก็ยังคงไม่ปิดโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับยังจะต้องรอดูตัวเลขเศรษฐกิจในแต่ละช่วงก่อนที่ตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรต่อไปก็ต้องมารอดูนะครับ สิบสาม สิบสี่ ธันวาคมการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งสุดท้ายของปีนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญทีเดียวต้องขอบคุณคุณมัทริน วชิรคพันธ์ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่โกเรานำเสนอฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องทางต่างๆทั้ง YouTube ทางเพจเว็บไซต์ G O L D A R O U N D เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ